สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวโอ๋กินแซ่บอีกแล้วจ้า เห็นใส่ชุดแบบนี้เป็นหยังพี่น้องคะ บ่ได้ไปย่างห้างเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาเข้าป่าพี่น้อง <laughs> มื้อนี้พาเข้าป่ามาเคลียร์เห็ดเผาะพี่น้องคะ อยากให้เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้เดี๋ยวบอกพิกัดก่อนพี่น้องคะ ตอนนี้อยู่เขากระโดงบุรีรัมย์พี่น้องคะ ผู้ใดอยากมาหาก็มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เขากระโดงบุรีรัมย์นะพี่น้องจ๋า อยู่ในอำเภอเมืองเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากมาหาก็เข้ามาได้ มา สิให้เบิ่งก่อนพี่น้องค่ะ มา มาใกล้ๆ เบิ่ง อ้าว อันนี้กะต่าสาวโอ๋พี่น้องค่ะ อันนี้คือหาได้แล้วพี่น้อง ไปแค่นี้ นี่มาให้เบิ่ง นี่มาเบิ่งไข่เต่า เห็นไข่เต่าบ่พี่น้องคะ เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง นั่น นี่ก็มีอีก ปาด ปะติโต ปะติโต มาเก็บกันเลยพี่น้องค่ะ นี่ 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 เอาจุดนี้ เอาจุดนี้ นี่ นี่ อู้ย พี่น้องเห็นบ่เนี่ย มีแต่หัวใหญ่ๆ แต่ดอกใหญ่ๆ โพดโพ โพดโพค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งก่อนนะ ใส่นิ้วเคลียร์ก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ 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 ไข่นี่ อุ้ย อุ้ย ไข่นี่พี่น้องคะ ปะนะ โอ้ย อย่างงามน่ะจะอ่อนแล้วเด้อค่ะนี่ พุ้นน่ะ อุ้ย สุดยอด สุดยอด นู่น ไปตรงนู้น ไปตรงนู้นอีก ไปตรงนู้นอีก ไป ย่างมาพี่น้องมา ตามมา ตามมาพี่น้องขา ตามมา มันอยู่นำซอกหินพี่น้องขา มันต้องหาเบิ่งดีๆ นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ นี่ เออ ทู พุ้นน่ะ ใส่ละอีกพี่ มันอยู่นำซอกหินพี่น้องขา เคลียร์มันขึ้นมาก่อน โอ้ เนี่ย ดอกใหญ่ครับ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่บาดนี่ เออ ติโต บักโมบักแตงพี่น้องขา ข่อยสิถิ่มฮอดซ้อนข่อยบาดนี่ เอาพี่น้องให้เบิ่ง นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆ งามงาม อันนี้หาทันได้ทั่วเด้อพี่น้องจ๋า อันนี้หายังไม่ทั่วนะ เออ เพราะว่ามันต้องเคลียร์ มันต้องหาไปเรื่อยๆ พี่น้องคะ อู้ ออนซอนคัก มาเบิ่งในกะต่า อันนี้คือสาวโอ๋หาไว้แล้วพี่น้องขา หาช่วงแรกๆ มันจะ อันนี้คือหาไล่ดากเขาเจ้า <laughs> เก็บนำหลังเขาเจ้าพี่น้องขา อันนี้นำหน้าแล้วพี่น้อง เพิ่น นี่ ได้อุ้งมือหนึ่งค่ะพี่น้องขา เบิ่งติล่ะ อุ้ย มันหมาน มันหมานพี่น้องขา มื้อนี้มันหมานนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไป เดี๋ยวสาวโอ๋ก็สิไปเคลียร์อีกต่อแล้วพี่น้องขา มาผู้ใดอยากมาเก็บก็มาเด้อพี่น้องขา อยู่บุรีรัมย์ เขากระโดง อำเภอเมืองนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ป่าใหญ่อยู่ เบิ่งบรรยากาศเห็นคนบ่พี่น้อง พู้น แม่ย่าข่อยก็อยู่พู้นพี่น้อง พู้น พู้นพี่น้องคะ พู้นย่าข่อย พู้นอยู่ข้างใน มื้อนี้มาพร้อมย่า คือเก่าแล้วค่ะพี่น้องคะ มาพร้อมแม่ย่า แม่ย่าเล็กกับแม่ใหญ่คือเก่าพี่น้องคะ วันนี้พาเข้าป่า อ่ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สาวโอ๋นำเด้อพี่น้องเด้อ ไปก่อนค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้จะได้กินแกงเห็ด บ๊ายบายพี่น้อง